EP 2ครับ มา กินข้าวครับ พักเที่ยงครับ จะเป็นลมครับข้าวเช้าไม่ได้กินครับ ไปฟันกระเถานะฮะในป่าข้าวโพดนะฮะ เดินค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะฮะ EP 2ครับ นี่ผมเดินไปนี่ครับ นี่ไม่ใช่ข้าวโพดของผมนะครับ อันนี้ของแม่ยายนะฮะ ผมจะเข้าป่าแล้วครับ ลัดเลาะไปครับ เหมือน EP เมื่อเช้าครับ เหมือน EP 1ครับ อดีตป่าเห็ดนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ออกครับ เห็ดโคนนะฮะ นี่ครับ เลาะไปครับ ข้างทาง ไปเรื่อยครับ แฟนผมไม่มากินข้าวนะฮะ เขากินตอนเช้าไปแล้วลดหุ่นครับ แต่ผมข้าวเช้าไม่ได้กินครับ จะเป็นลมครับ ก็เลยต้องลงมากินข้าวเที่ยงครับ มันก็เลาะไปครับ กำจัดวัชพืชใน ร่องข้าวโพดนะฮะ ว่าจะเป็นต้นกระเจี๊ยบหรือว่า กระเถานะฮะ ไม่ให้มันพันยอดข้าวโพดครับ มันจะออกฝักไม่ดีครับ เราก็มีเวลาทำเฉพาะวันอาทิตย์ครับ นี่เป็นป่าเห็ดนะฮะ นี่ครับหมาคู่ใจครับ มืดครับ ส่วนมากมันจะติดแฟนผมครับหมาตัวนี้นะฮะ แฟนผมมาไล่มันก็มาด้วยครับ เป็นเพื่อน ตัวแทนติงลี่ครับ ก่อนเลยติงลี่นี่ เจ้าของไม่กลับก็ไม่กลับครับ ตัวขาวครับ ทรงคล้ายๆแพนด้าครับ ขาว ขาวปนดำนะครับ มันรักษาเจ้าของดีครับ แต่ตอนนี้ กลับดาวหมาไปแล้ว เลยได้ให้มืดกับไอ้ตาม มา2ตัวครับ บ้านนี้เลี้ยงหมาเยอะไม่ได้ครับ ถ้าเลี้ยง3ตัวขึ้นนี่มันต้องตายไปตัวหนึ่งครับ เลี้ยงได้แค่2มันต้องมีเหตุให้หมาตายไปนู่นตัวหนึ่ง ออกหน้าผมไปแล้วฮะ ตอนมาก็มาด้วยกันครับ ตอนนี้มันรีบไป หา แม่มันครับ มันริ้วไปแล้วครับ มันไม่รอผมแล้วครับ นี่เที่ยงนะครับ ป่าหลังบ้านครับไม่ใช่ป่าตรงไหนนะฮะ คงจะรกครับ แดดส่องลงไม่ถึงเท่าไหร่ครับ สุมทุมพุ่มไม้ ปีนั้นเคยให้ได้เห็ดโคนประมาณโลนึงครับแถวนี้นะฮะ มันก็เป็นเคยเป็นที่ทำกินครับตรงนี้นะฮะ ไปมาต้นไม้มันสูงขึ้นก็เลยอนุรักษ์ไว้ครับทำเป็นป่าเห็ดไปเลยครับ หลังบ้าน ไก่ป่ากระรอกกระแตเยอะมากครับ เป็นกังวลตอนเนี่ยครับข้าวโพดกำลัง จะออกฝักเนี่ยฮะ กระรอกมันจะมากวน ไก่ป่า เหมือนทะลุประตูสู่อีกมิติหนึ่งนะฮะพุ่มไม้ตรงนี้ครับ นี่ครับ ลัดมาครับนี่ครับป่าข้าวโพดครับ แดดผมอยู่ข้างบนครับ เช้า ฝนตกแซะๆครับตัวเปียกมาแล้วครับ น้ำฝนที่มันค้างอยู่ในยอด ใบข้าวโพดครับ สายเริ่ม แดดแรงแล้วครับ แดดมาแล้วฮะ พาลัดเลาะไปครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับออกดอกหัวไปแล้ว รุ่นสุดท้ายใส่ปุ๋ยไปแล้วครับก็เหลือกำจัดวัชพืช ในร่องครับ โดยใช้มีดเหรียญ ใช้ตะขอนะฮะฟันครับ จะมืดน่าจะถึงนายหญิงเข้ามาแล้วนะฮะ มาเป็นเพื่อนครับ ผมมากินข้าวมาเป็นเพื่อน ติดป่าเนี่ยจะไม่ค่อยออกฝักเท่าไหร่ครับ ร่มมันคลุมนะฮะ ปีนั้นผมเอาแมคโครมา ตบลงนะฮะกิ่งไม้นี่โอ้ได้ผลผลิตเยอะครับฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ชั่วโมง 1,500 สมัยนั้นนะ โกเบเค200มาร์คไฟครับโอ้นะฮะ มาก็เต็มวันเลยฮะ8 ชั่วโมงครับ 1,500 ครับ ป่าข้างทางนี่เอาออกเตียนเลยครับ แล้วนานวันเข้า มันก็ ร่มครึ้มอย่างนี้ครับ ผลผลิตไม่ค่อยได้ครับ แถวสุดท้ายนะฮะแถวนี้ครับ แถวริมๆนะฮะ เดินค่อนข้างจะไกลเหมือนกันครับ แต่ดีครับบ่ายฝนไม่ตก แดดออกแล้ว แต่ร้อนนิดนึงครับ ทำไปเรื่อยๆครับ เย็นๆครับวันนี้ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่ไหนครับวันนี้ เข้าไร่ครับ เพราะคลิปอัดสต็อกไว้เยอะแล้วครับ ยังลงไม่หมดเลยครับ